โอเค I'm gonna look like it's reishi but เห็นอยู่ไกลๆทุกคนมันเหมือนกับเห็ดหลินจือนะ แต่คิดว่าแน่ใจว่าใช่ So follow me, Bob. I think it's reishi. Wow, we found it, we found it. นี่หาเจอหาเจอจนได้ Yes, it's reishi. เป็นเห็ดหลินจือสีแดงด้วยนะทุกคน เนี่ยเห็นไหมอุ้ยนี่ดอกใหญ่มากเลย Can you move over here? Let me see around. Over here too, a big one over here and on top. Oh wow, we can pick it. This one's a hemlock tree. ต้น hemlock นะเนี่ยทุกคน Okay, should we cut it?
You can.
And then we can look more. Ah, finally <laughs> we found it. <laughs> ในที่สุดก็เจอเห็ดนะคะมาป่าตรงนี้นึกว่าจะหาอะไรไม่เจอซะละ Yeah, we have more over here too. Oh, jeez. I don't know what kind of this mushroom. So up here, one up here. You can come over here. มีอีกหนึ่งดอกอยู่ตรงนี้ You can give me the camera. I'm gonna shoot over here. มีอีกหนึ่งดอกตรงนี้สูงสูงอยู่สูงสูงเลยตรงนี้ นี่นะคะ นี่อีกหนึ่งดอก ดอกนี้ใหญ่มากอยู่ข้างบน นี่ทุกคนดูโอ้ยดีใจดีใจดีใจเจอเห็ดหลินจือ So I'm not gonna cut it. เดี๋ยวเราจะลงไปแล้วก็ไปตัดนะคะ เนี่ยทุกคน รอบนี้ทั้งหมดใช่หมดเลยค่ะ ใช่หมดเลย ใช่หมดเลย นึกว่ามันจะหมดไปแล้วเนาะแต่อันนี้เรามาอีกป่าหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ใช่หมดเลยค่ะ โอเค we gonna cut it ตรงนี้นะคะ พวกเราเดินเข้ามาสำรวจป่าแค่นั้นนะคะ ทุกคน แล้วก็เผอิญมาเจอเห็ดหลินจือตรงต้นนี้เนาะ โดยบังเอิญจริง ๆ เดี๋ยวขวัญจะถ่ายให้ดูบริเวณรอบๆของต้นไม้นี่นะคะ อันนี้มันเป็นต้น hemlock นะทุกคน นี่ค่ะ ยังไม่มีใครมาเจอ และก็ยังไม่มีใครเคยเข้ามาตัดนะตรงนี้ โชคดีมากๆ โชคดีมากๆ โอ้ว้าว จะเริ่มตัดกันแล้วนะทุกคนนะโอ้ยอันนี้โชคดีมากเลย เพราะว่ามันเป็นดอกที่แบบว่าพร้อมที่จะตัดเรียบร้อยแล้วนะเนาะ สีอะไรมันได้หมดไซส์ได้หมดเลย เนี่ย โชคดีมากๆนะทุกคน นี่ได้แล้วนี่ ดอกแรกนะคะ เดี๋ยวก่อนหาถุงก่อนถุงวางไว้ตรงนี้ โชคดีโชคดี อันนี้เจอแหล่งใหม่เลยนะเนี่ย แหล่งต้นใหม่เลย นี่ได้เลยจ้า เห็ดหลินจือค่ะ Reishi Mushroom สวยมากสวยมากอันนี้ สีนี่สวยมาก Look at that. Oh, this one a little bit tiny bit. Oh, มีตัวด้วงด้วย This one is a little bit, look a little bit old. I'm not gonna take this one, maybe throw it away. Okay, now over here. นี่เห็นไหมมันขึ้นรอบต้นนี้เลยทุกคน สวย อันนี้ก็สวย This one kind of like this one, yeah. And then the big one. Got it, Bob? โอ้นี่ดอกใหญ่เลยทุกคน That one is the last one, the big one. Is that very close to me? What this? ดอกสุดท้ายนะดอกใหญ่แต่ว่ามันจะอยู่สูงหน่อยนะทุกคน เนี่ยดอกนี้จะอยู่สูงมากแต่ว่ามันดอกใหญ่มากนะ Oh, this one. โอเค ได้เลยจ้า ดอกใหญ่สุดค่ะ ดอกนี้ สวยมาก ดอกนี้สวยมาก Is that more? No more. ครบหมดแล้ว ตัดครบหมดแล้วจ้า ได้เยอะเลยวันนี้ You can shoot my video with me too. Okay. I'm gonna walk this way.
Okay, come down here. นี่นะคะทุกคนจะให้ดูต้น hemlock นะคะ ต้นที่เห็ดหลินจือมันชอบขึ้นเนาะ สูงชะลูดขึ้นไปเลยข้างบนนู่นนะคะ เห็นไหมคะ สูงมากนี่ดีนะว่ามันขึ้นไม่สูงนะต้นนี้ โชคดีมากเลยเจอโดยบังเอิญจริงๆค่ะ เนี่ยสูงสูงเนาะ เดี๋ยวเราจะเดินต่ออีกนิดนึงนะคะเผื่อจะเจอเห็ดชนิดอื่นนะคะ ตรงด้านล่างนั้นก็จะเป็น ลำห้วยนะทุกคนข้างล่างลงไป นะคะเดี๋ยวเราจะเดินเลาะลำห้วยนั่นไปนะคะ เผื่อจะเจอเห็ดชนิดอื่นค่ะ นี่ทุกคนเห็นไหมว่าได้เยอะแค่ไหน I think I'm gonna put it down here and see how much I get. นี่เห็นไหมทุกคนได้เยอะมากค่ะวันนี้ ได้เยอะมาก มาสำรวจป่าที่ตรงนี้เนาะ นี่เห็นไหมได้เยอะเลยค่ะวันนี้ เยอะมากๆค่ะทุกคนดูสิดอกนี้ดอกใหญ่ใหญ่เนี่ย อันนี้ดอกใหญ่มากนี่ดอกใหญ่ที่สุดอันนี้ก็ดอกใหญ่ทุกคนกำลังงามเลยสีกำลังสวยเลยเนี่ยเห็นไหมโอ้ยดีใจ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมค่ะดูเสร็จแล้วกดไลค์กดแชร์และสำหรับเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูขอ1 Subscribe ให้ขวัญนะคะจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาให้กันดูทุกวันนะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันอีกคราวหน้านะจะมีอะไรที่แบบว่าตื่นเต้นตื่นเต้นให้ทุกคนได้ชมในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบายจ้าสวัสดีค่ะ